โอ้โห
ทำไมเหมือนชาวบ้านเขาไง
ทำไมอ่ะ
ก็มีราคาผมก็เลย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ต้องใช้ไฟเลยเหรอ
อ้าว เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยแกหล่น
เอาเฮ้ยเอามาจากไหนเนี่ย เฮ้ย พี่ทำอะไรอ่ะ
พี่เล่นแรงขนาดนี้เลยเหรอ มันต้องแรงขนาดนี้เลยเหรอ รถแรงต้องใช้ไฟล่อ
พี่ต้องเผาเลยเหรอพี่
เอาไอเสียดีกว่านี่ไอดี
เฮ้ย
เฮ้ยมันต้องเผาเลยเหรอ
พี่เดี๋ยวก่อนวะโอ้
กำ
เกินไปคุณนะ
น่า
พี่วาวอยู่ไหนอะ
ข้างหลังอะ
น่ะ
ใช่ไหมหนูว่าของหนูหรือเปล่า
ไหน
ใช่น่ะเพราะว่าอันนี้ไม่ได้แกะ
เฮ้ยพัง
เฮ้ยพี่เอียวทำอะไรอ่ะ
ลูกสูบติด
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ผมจะได้ล่อไง
เอา
อันนี้จะหนา
ให้เราฟังไอเสียเลยเอา
ล่อไอเสียเลยเหรอพี่
เราไอเสีย
ได้เลย
แต่ข้างในมีอยู่
อุ้ยมันแน่นขนาดนั้นเลยพี่เหรอ
อ้าวมึงลงมาสตาร์ทดูไหมล่ะ
โอ้โหร้อนแล้วเนี่ยใช่ได้โอ้ควันออกเลย
เฮ้ย
ควันมาแล้ว
เฮ้ย
ได้ไหมจ๊ะ
เฮ้ย
ไม่ตีนะ โอ้โห
เอาเฮ้ยพี่เอียวอู้เฮ้ย
เฮ้ยปากแตกนะพี่
พี่เอทำไมสตาร์ทตอนเช้ามันง่ายจังอะโอ้โห
เอ้ยมันเครื่องมันเย็นอากาศมันเย็น
อ๋อเหรอเฮ้ยอันนี้มันตัดยากมากเลยนะเฮ้ยระวังดีดปากนะครับทุกคนอันตรายมากเลยพี่เอล่อใหม่ล่อใหม่
ต้องปกติต้องเป่าอย่างเงี้ย
โอ้โหไม่ใช่มือขวาผมไม่ค่อยดีเลย
ไอ้นั่นคว่ำป่ะซาเล้งคว่ำ
ใช่
ซาเล้ง
ไม่ใช่
ซาเล้งเป็นเหตุ
เออ
ซาเล้งเป็นเหตุ
เอ้ย
ติดไหมครับ
โอ้โห
เครื่องมันเย็นติดยากครับ
เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องเทอร์โบเลยนะ
โอ
โอ้้ย
เป็นไหมเนี่ยโอ้โหเอาไหวแล้ว
ว่าแล้วบอกมา
ผมว่าไม่เป็นแน่นอนเลยอ่ะพี่
มันติดยากขนาด
มันติดยากขนาด
มันก็อยากสิเกินนะ โอ้โห
ทำให้มันคือๆหน่อยสิทำให้มัน
ท่องคาถาว่ะ
เป็นวะ
คือๆหน่อย
พี่เอแบบนี้ผ่านวะเนี่ย
โอ้ว่าท่องคาถาว่ะ
ฮะ
ผ่านไหมเนี่ย
ผ่านโอ้ยติดเนี่ย
โอ้
ติดยากนะ
ใส่คาถาแล้วติดใช่ไหมนี่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ย โอ้เฮ้ยเป็นด้วยเหรอเฮ้ย
ไอโบ ช่างเดี่ยวมาดูให้แล้ว
เฮ้ย
เอ๊ะอยากสุดไหม
พี่เอกอยากสูตรเปล่า
เอ๊ะอยากสุดไหม
นี่นี่เอ้อ
โอ ยดึงที่หายเลย
แอคหน่อยโอ้
มาครับ remap ได้ยัง
โอ้โหมันโคตร
remap ได้ยัง ช่างเดี่ยวมา remap ให้พี่เอเลยนะครับเนี่ย
ช่างเอียวลองเอาลิ้นแลบๆไปแล้วเร่งเครื่องมัน
ทำไม
ให้มันดูดลิ้นเข้าไปเลย
ดู
ฮะ
ป่ะ
ดูดิ
ดูเหรอ
ก็ดูดิ
เหรอ
เออ
โอ้โห พี่เอนี่ให้ช่างเดี่ยวมา remap ให้ถึงที่เลยอะ
ปั๊บ
โอ้โหตังดีครับ
สูบเดียวพี่ก็รีเหรอ
อ้าวเรียบร้อยพังเลย
อ้าว
อ้า
เฮ้ยพี่เอียวเฮ้ยเฮ้ยทำรถเอา
ว
โอ
พังอ้าว
้
เฮ้ยรับผิดชอบไงเนี่ยเอา
งานงอกเลย งานงอกเลยนี่เอา
เรียบร้อย อ้าว
โบรั่ว
รวยเลยอ่ะ
อ้าว
แตกเลยดิ
น้ำมันก็ชอกเลยอ่ะ
โบแตกเลยเนี่ย
เฮ้ยพี่โบแตก
เฮ้ยพี่ remap เกินหรือเปล่าเนี่ย
โบแตกเลยเหรอ
เกินอ่ะ
map เกินอ่ะ
เฮ้ยเอา มันแรงเกินเมื่อเช้าลองไปทีนึงแล้วอ่ะ
น้ำอะไรรั่วน้ำมัน
ผมบอกว่าเอาสเต็ปใช้งาน
เฮ้ย
น้ำมันรั่ว
โอ้พี่ก็ทำแรงเก
โอ้โหพี่ก็เล่นแรงเกินบางทีน่ะ
ิน เอ อ รถแกก็
แล้วเวลามันพังอย่างนี้โอ้โหหารไหวไหมเนี่ย
แล้วใครจะรับผิดชอบ
เออ
รับผิดชอบไหวปะ
ไหวไหมเนี่ย พี่ดูน้ำมันเครื่องกระจาย
โอ้โห
พี่อันนี้บูทกี่ปอนด์เนี่ย
หมดเลยโอ้โห
พี่ remap อ่ะ
เฮ้ยเจ้เอ้า
เอาแล้ว
อ้า
อ้าวเฮ้ยพี่
วเจ้าของรถ
โดนแล้ว
พัง
พัง
อ้าวเจ้
เอา
เฮ้ยอะไรแตกอ่ะ
อะไร
อ้าวเฮ้ยน้ำมันมันแตกไอ้เจ้ทำไงอ่ะ
เรียบร้อยเจ้าของรถหน้าจืดเลย
บูทเกิน
เอ้ย
พูดเกิน
เฮ้ย
พูดเกิน
เออ
อุ้ยเมื่อกี้เร่งเยอะไปหน่อยนะน่ะ
บูทเกินอ่ะ
เออ
ฮะ
เออ
เร่งเยอะไปหน่อยที่เมื่อกี้อ่ะ
พี่ก็ไม่ถามเขาก่อนเนาะว่าให้เร่งแรงได้ไหม
เออ อ้าว พี่ก็เล่นของเขาแรงเกินบางทีอ่ะ
ครับ
เฮ้ย
อ้าวตะตุ้งมานี่ก่อน
พี่เดี๋ยวพี่เอ
เจ้เขากำลังขึ้นเลยอ่ะ
เนี่ยเครื่องนี้หมดเท่าไหร่เนี่ย
รู้สึกว่า6-7 หมื่นน่ะ
โอ้โห
มีเงินใช้เขาไหมเนี่ยพี่
พี่เอาผมไม่หารนะผมบอกเลยผมไม่หารพี่ช่วยพี่นะเราเนี่ย
พี่ก็แรงเกินอ่ะผม
เอฟปิดคลิปเดี๋ยวไปหากับเขาปิดไม่
เฮ้ย
เฮ้ยหยุดก่อนดีกว่าไม่
เอาเอฟ
เฮ้ย
ไหวป่ะ
ลบคลิปออกเลยพวกมึง
เฮ้ยเอา
หารไม่ไหวป่ะพี่หารไม่ไหวผมหยุดเลยนี่
พวกมึงลบคลิปออกเลยเอา
ไม่ได้พี่โอ้ต้องประจานแบบนี้ต้องประจาน
มึงจ่ายคนเดียวไหมพวกมึงจ่ายกับกูไหมล่ะ
อ้าว
เออ
เดี๋ยวประจานเลย
จ่ายกับกูไหมล่ะ
โอ้เจ้เอาไงเนี่ย
เจ๊เอาไง
โอ้โหเกือบแสนเลยอ่ะ
โอ้โหแล้วทำไงอ่ะทีเนี้ย
หลายหมื่นนะพี่เอาเครื่องนี้บอกเลย
ดูหน้าเสียเลยอ่ะ
เสียเลยครับ
โอ้
สตาร์ทยังไงทำไมน้ำย้อยอย่างนั้น
FC ใครที่รักช่างเอี๋ยวก็โอนมาช่วยหารหน่อย
เอา เอา ดูอ่ะ เฮ้ยแกหน้าเสียเลยอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวถามก่อน
พี่เอแกหน้าเสียเลยอ่ะ
นี่มานี่ครั้งแรก ครั้งแรกมาในเรื่องเลย
เฮ้ยอู้แล้วหมดเยอะไหมเนี่ย
พี่นี่ครั้งแรกไหมที่แม็กรถคันเนี้ย
โอ้6-7 หมื่นนะตอนนี้6-7 หมื่นหมดไป
สูบเดียว
โอ้โหแล้วทำไงอ่ะทีเนี้ย
ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้อ่ะ
คือง่ายแค่ไม่รู้เนาะไม่รู้ทำไมไม่ถามเนาะ
อ้าว อ้าว
โดนอีกแล้ว
เรียบร้อยเลย
จำเลย
บรรลัยอีกแล้วไปที่ไหนก็บรรลัยที่นั่น
เฮ้ย อืม
ไม่ต้องผ่านนะบอกก่อน
โดนอีกแล้วโดนทั้งขึ้นทั้งร่องเลย
พูดไม่ออกเลย
แล้วพวกมึงให้กูแสดงทำหาอะไรล่ะ
อ้าว ก็คิดว่ามันจะไม่พังตอนแรกอ่ะ
เฮ้ยเอาจริงๆตอนแรกอ่ะเราจะให้พี่เอียว
เออให้เล่นเฉย
ลองไงลองเล่นไง
ทำท่าไง
ไม่
ทีนี้พี่
ไอเนี้ยเครื่องเหี่ยวไม่ต้องจ่ายเพราะว่าเทอร์โบเนี่ยเทอร์โบผมต่อมา15,000มันไม่เสียใช่ปะล่ะ
เอา
แต่เครื่องอ่ะเครื่องผมซื้อมา 18,000 แล้วผมทำเครื่องอีก
อืม
อ้าว
ประมาณเกือบ20,000อ่ะ
เออเอาพี่
เอาแล้วพี่จะยวนให้แกได้เท่าไหร่อ่ะ
ต้อง
75,000 อะ
เออ
เอาครับเจ๊บอก 75,000
อ้าวเฮ้ยเจ้
ขาดตัวเอาแค่นี้
ต่อรองราคาแล้วเอ้าตอนนี้เอา
เอา
คือตอนแรกอ่ะจะให้เล่นแต่พี่แกเล่นสุดเกิน
เออพี่ก็แรงเล่นแรงเกินอ่ะ
ปาดเหงื่อเลยวะ
แรงไปหน่อย
เอาปาดเหงื่อละ
ปาดเหงื่อเลยครับ
เฮ้ย ผมก็เพิ่งได้ยินกิตติศัพท์เครื่องเดียวนี่แหละ
เหรอบรรลัยจริงไหมพี่
ก็นี่ไง
สมชื่อไหม
นี่
ดูอ่ะ
น้ำมันเครื่องซะเลยไหม
สะเลย
ซะเลย
อ้าว
ลูกน่าจะแตกอ่ะ
ฮะ
อ้าว
ถ้ารอบมันเกินนะตอน
ไฟตันน้ำมันช็อตน็อตหลุด
น่าจะติด ลูกน่าจะติด
น่าจะลูกแตกแล้วแหละมันขัด
มันจะติดได้ไหมพี่
โอ้
เฮ้ยพอเอ้ยเจ้บอกให้พอแล้วพี่มันจะพังของเขานะเนี่ย
ติดเลยอ่ะ
เอา
ติดเลยเหรอ
ใช่
เอ้ย
ติดไปแล้วอ่ะ
โอ้โห
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยพรุ่งนี้เขาว่าจะเอาตัวเนี้ยไปทำคลิปด้วยอ่ะ
เฮ้ยพี่ตอนแรกพรุ่งนี้พวกผมจะเอานี่ไปคอนเทนต์เลยนะพรุ่งนี้นะ
เออ เออเนี่ยแต่พี่มาทำพังแบบเนี้ยมันไม่ได้แล้วเนี่ย
พี่ดูหน้าเจ้าของรถหน่อย
ดูอ่ะไม่เจ้าของรถไม่เท่าไหร่ดูหน้าเจ๊ดูอ่ะ
แล้วพี่ตกลง
ดูอ่ะ
เรียบร้อย
อ้าว
ให้ยังไงนี่จะให้ผมซ่อมยังไง
เฮ้ย
ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมยกไปอู่ก็ช่างเอียวก็ออกค่าซ่อมไป
อืม
ร้อยเรียบร้อยเลย
โอ้โห เฮ้ยเราต้องหารไหมนี่เราต้องหารไหมนี่
เฮ้ยเฮ้ยก็ช่วยแกหน่อยสงสารแก
พี่ผมไม่ช่วยได้ไหมผมไม่มีตังค์ผมไม่ช่วยได้ไหม
เดี๋ยว ผมช่วยไม่เป็นไรพี่เออ
เออช่วยกันนะ
ช่วยกันพี่อ่ะ
มาด้วยกันเนาะ
เออมาด้วยกันก็ต้องช่วยกัน
มาดูก่อนว่าอะไรมันเสียอะไรบ้าง
เออ
ก็ถ้าจะมีก็ชุดปลอกแหวนนี่ประมาณ 3,000 2,000 กว่าบาทแล้วก็ถ้าจะเป็นข้อขาดก็ข้อแพงหน่อยข้ออยู่ 3,000 กว่า
โอ้
ถ้าวาเวอร์ระเบิดด้วยก็ ประมาณ 20,000
โอ้โหบานเลยอ่ะ
ถึงกับปัดเหงื่อเลยบาทนี้เอา
อันนี้ ถ้าอย่างนั้นก็ ซื้อเครื่องใหม่
เออนู
บอกทำไม
อ๋อ ถ้างั้นก็จะเกี่ยวก็ต้องเอาตัวนี้ไปแล้วผมก็
พี่เอาแล้วพี่มีทีมงานไหนพี่เพื่อนพี่ที่มี
เออ
เดี๋ยวเช็คดูเครื่องดู
เครื่องถูกๆไหม
เอ
ให้
เออ
อ
ถ้ามันถึงแบบเครื่องใหม่ก็เดี๋ยวมันมีเครื่องมือสองอยู่
แล้วขอโทษแกยังไงดูเจ้หน้าเสียเลยอ่ะ
เอาแล้ว
ก็ไม่ได้ขอโทษมันก็ต้องซ่อมให้เขานั่นแหละก็ทำเสียก็ซ่อมก็ได้ก็ยากอะไรนะ
โอ้เหรอ
แล้วพรุ่งนี้จะเอาอะไรไปวิ่งกันล่ะตัวนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีคอนเทนต์นะ
เออ
มันมีคันนั้นคันหนึ่งไง
พี่
จะเอาอีกเหรอ
จะเอาอีกเหรอ ตัวนี้6-7 หมื่นไอ้ตัวนี้แสนกว่า
ไอ้ตัวนั้นแสนกว่า
ตัวนั้นไม่เอา
โอ้ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยว
สรุปไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
เอ้ย
พี่ตัวนี้5-6 หมื่น 70,000ไอ้ตัวนั้นเครื่องแสนกว่าเลยนะขนาดนั้น
โอ้พี่จะเอาอีกอ่ะ
พี่จะเอาเครื่องแสนกว่าไหม ผมถามหน่อยพี่เราหันไม่ไหวนะพวกนี้นะ ถ้าเครื่องแสนกว่านี่หันไม่ไหวนะ
เอ้ย
สุดเลย
พี่เจแม่งน่าเสียเลยอ่ะ ดูดิ ดูดิ
ดูหน้าพับเพียบมองพี่ดิ
เอ้ยดูนะแก
ไม่ ตอนหลังไอ้มัน
ฮะ
เล่นเยอะไปหน่อยเนาะ
เฮ้ยเล่นแรงเกิน โอ้
คนมองเลยนะ
โอ้ มีอะไรจะพูดกับเจ๊หน่อยไหมอ่ะ
บอเดี๋ยวก็นั่นแหละ
บอเศร้าเศร้าเศร้าแยกย้ายแยกย้าย
เออเอา เศร้าเศร้าไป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 
บอแล้วก็ไป
เออไปไป
เดี๋ยวค่อยว่ากันหลังไมค์ดีกว่า
เออ
เราจะซ่อมยังไงอะไรยังไง
เออ